พระเอกมาแล้วครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับผม พระเอกมาจนได้ มากู้เจ้าคุณปู่หัวยาวนะครับผม คุณปู่หัวยาวจมหนักนะครับผม ก็สวัสดีอีกครั้งครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดหล่อบ่อดิน มันจบแล้วครับท่านวันนี้คันละสองเที่ยว รถ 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 พี่แนน พี่แนน รถ มาดูกันว่าเขาจะเอาขึ้นยังไง ขับโดยจานเทิงนะครับผม เจ้าของรถยังไม่มานะครับ ใจเย็น ดูท่ออินเตอร์ก็ขาดครับผม หนักเลยนะ <laughs> นี่ ล้อลื่น ล้อลื่น <laughs> หนีเขาก่อนนะครับผม มาดูกันว่าเขาจะขึ้นกันยังไง วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านอะไรนะ บ้านไทยเจริญนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน ดูมุมสูงกันดีกว่าครับ นี่ครับทีมงานเอาใจช่วยกันครับผม
จบแล้ววันเนี้ย มันจบแล้วครับนาย
เดี๋ยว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 
ไปเร็วด้วยเจ้าของรถยังช้าอยู่เลยโคหิวไปแล้ว
ฝาท้ายหักมาแล้วฝาท้าย
ติดเครื่องไหนมาวะน่ะ ติดเครื่องไหนไปดู
ไอ้โถน่ะมันรุดดิ
ท่ออินเตอร์
ไขมันไขมันไขมัน มาแค่จอด ไอ้แค่พ้นหลุมก่อน เตอร์ พวกของพวกไรเอามาแค่พ้นหลุม เอาแค่พ้นหลุมค่อยทำ
เราจะทำการดันแล้วครับผม แป๊บนึงแป๊บนึง ปัดลมก่อนครับผม ไม่มีลม ทำการปัดลมก่อนนะครับผม อันนี้ก็อยู่ติดถนนเส้น 24 นะครับผม หลบเด้อ หลบเด้อ ขึ้นแล้วครับผม มาเลยครับ เฮ้อ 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 มีอะไรเสียหายบ้าง
ครับ รุ่นนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวกัน หุ่นมัดตัว
เอ้า ยังได้ ยังใช้ได้อยู่
นะครับ เถ้าแก่น้อย เสี่ยเอ เสี่ยต้องไปหาดูเทรลเลอร์ใหม่แล้ว
จัด
นี่
จัดซีรีส์ 7
<laughs> ไป หอบเงินไปเลย
เอาขึ้นไปทำดีๆ นะเติม มันไปแค่นี้ไปได้อยู่ แป๊บเดียว
ก็ขึ้นเรียบร้อยครับผม นี่ก็เถ้าแก่มาครับผม เถ้าแก่ใหญ่
โอ้ย ว้าวุ่นเลยทีนี้ มา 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 นี่แต่ว่าต้องเลี้ยว จะได้เลี้ยวทุกวัน
ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอลากับเจ้า SK 140 LC-11 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม